เช้านี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ วันนี้ก็จะมา test หน้าไม้หนังสติ๊กกันนะครับ วันนี้ก็จะมี test 3ลำนะครับ ช่วงเช้านะครับ ก็จากจังหวัดนราธิวาสนะครับ แล้วก็กาญจนบุรี แล้วก็ชัยนาทนะครับสั่งเข้ามานะครับโอนสินสอดไม้เรียบร้อยแล้วทั้ง3ลำนะครับ เดี๋ยวจะมา test ก่อนจัดส่งนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เป้าหมายก็ระยะ 10 เมตรนะครับ วันนี้ก็มา test กันเช้าๆเลยนะครับ3ลำนะครับ วันนี้มี test นะครับ เดี๋ยวจะมา test ลำนี้ก่อนนะครับ เป็นคานเหวี่ยงนะครับจากกาญจนบุรีนะครับลำนี้สั่งเข้ามานะครับ ก็เป้าหมายระยะ 10 เมตรเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวก็จะมายิงเป้านี้นะครับ กาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวก็มาจะ test ของกาญจนบุรีนะครับ เป็นคานเหวี่ยงนะครับ ตัวนี้นะครับ การเล็งนะครับ ก็เล็งบนหนังรองนะครับ เล็งบนหนังรองเป็นศูนย์หลังนะครับ แล้วก็ให้ตรงกับศูนย์หน้าที่ทำสีส้มๆไปให้นะครับ เสมอเสมอกัน เป้าก็จะอยู่บนปลายปืนประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็เรากะหาจุดเอาครับ มาดูนะครับนัดแรกนะครับนัดแรกก็ขอดูทิศทางนิดนึงนะครับ นัดที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ถ้าเราเล็งยังไงแล้วมันตรงเป้าหมายนะครับ เราก็จำจุดเล็งไว้เลยนะครับ ว่าเราเล็ง ศูนย์หน้าศูนย์หลังตรงกันแล้ว แล้วก็เป้าอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้เราก็จำเลยนะครับ แล้วมันก็จะตรงทุกนัดนะครับ ถึงไม่ตรงก็ใกล้เคียงมันอยู่ที่มือเราด้วยเวลายิงมือมันก็จะสายนิดหน่อยนะครับ มาดูนัดที่สองกันนะครับ สอง ยิงให้ดู5นัดนะครับ จะยิงให้ดู5นัด เพื่อเช็คความตรงของหน้าไม้นะครับ สาม เพื่อนๆเอาไปก็เราต้องฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับ เราจะได้ชินแล้วก็จำการเล็งนะครับ ฝึกซ้อมบ่อยๆเราก็จะแม่น เราจะรู้ทิศทางนะครับ สี่ ห้านะครับ ไปดูกันนะครับ5นัดนะครับ จะโดนตรงไหนบ้างก็ไปดูกันนะครับ ก็จะเทสทุกลำนะครับ ก่อนจะส่งทุกความชัวร์นะครับ ได้มีอะไรก็จะแก้ไขได้นะครับ นี่ครับ1 2 3 4 5ครับอยู่ในเป้าหมายหมดเลยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับลำนี้คานเหวี่ยงจากกาญจนบุรีนะครับสั่งเข้ามาเดี๋ยววันนี้ผมจะส่งให้เรียบร้อยนะครับ ไปกาญจนบุรีนะครับคานเหวี่ยงลำนี้นะครับ เดี๋ยวก็มาจะ test ของลำชัยนาทอีกลำนะครับลำชัยนาทก็จะสั่งเป็นตัวนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับ การเล็งก็เหมือนเดิมนะครับ เล็งบนหนังรองนะครับ เป็นหนังรองนะเป็นศูนย์หลังเสมอเสมอกับศูนย์หน้านะครับ สีส้มๆนี้นะครับ เป้าก็อยู่บนศูนย์หน้านะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับนัดแรกก็ขอดูทิศทางนิดนึงนะครับ ว่าจะเล็งสูงต่ำกันประมาณไหนนะครับ เป้าอยู่ประมาณไหนของง่ามนะครับ นัดที่1ไปแล้วนะครับถ้าตรงเป้าหมายเราจำไว้เลยว่าเมื่อกี้เราเล็งอ่ะเป้าอยู่ตรงไหนนะครับ เป้าอยู่ตรงไหนเราก็จะจำไว้นะครับ เมื่อกี้ผมเล็งนะครับเป้าจะอยู่บริเวณนี้นะครับอยู่บริเวณง่ามนี้สีส้มๆนี้นะ2นะครับ มาดูนัดที่3กัน3เราก็ต้องซ้อมยิงบ่อยๆนะครับ เวลาเราจะออกหมายเนี่ยออกไปล่านกล่าอะไรก็ช่างเราก็ต้องซ้อมเป้าก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเราลืมการเล็ง <laughs> เราต้องซ้อมก่อนแล้วก็ค่อยออกล่านะครับ3 เอ้ย3หรือ4แล้วนะครับ4แล้ว อีกนัดหนึ่งเป็นนัดที่5น่าจะใช่นะ5นัดแล้ว <laughs> จำไม่ได้คุยไปคุยมา ลืม เป้าหล่นไปเลย ไปดูกันนะครับ ยิงกันเป้าหล่นเลย นี่ครับ โอ้โหเข้าเป้าหมายหมดเลยครับ1 2 3 4 5 5นัดอยู่ใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับไม่มีปัญหานะครับการชัยนาทนะครับลำนี้นะครับ ก็โอเคนะครับลำนี้ชัยนาทนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันอีกลำนะครับลำนี้เป็นกำคอสีไม้นะครับจากนราธิวาสนะครับสั่งเข้ามานะครับเมื่อกี้ เทปไป2ลำแล้วอันนี้ลำที่3จากนราธิวาสนะครับเป้าหมายเหมือนเดิมนะครับ เป้านี้นะครับ การเล็งก็เหมือนเดิมนะครับเล็งบนศูนย์หลังนะครับ เป็นศูนย์หลังบนหนังรองเป็นศูนย์หลังนะครับให้เสมอเสมอกับศูนย์หน้าสีส้มนี้ทำไปให้ถ้าเรายิงระยะไกลมากๆครับก็ให้เอาช่วงบนเป็นศูนย์หลังนะครับเล็งช่วงนี้เป็นศูนย์หน้าถ้ายิงเกิน20เมตรขึ้นไปนะครับถ้าเรายิงไม่เกิน20เมตรก็เล็งบนหนังรองนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับนัดแรก ก็ขอดูทิศทางก่อนนิดนึงนะครับแต่คงจะเล็งเหมือนกันหมดนะครับ ทั้งสองกระบอกก่อนที่ยิงนะครับ นัดที่1ไปแล้วนะครับ พอนัดที่1เนี่ยเรารู้ว่ามันสูงต่ำประมาณไหนเราก็ลดการเล็งของเราลงนะครับคือศูนย์หน้านะครับหรือเป้าที่ จะตั้งจุดของเป้านะครับ 2นะครับ มันก็จะทำให้เราแม่นมากขึ้นนะครับพอเรารู้หลักการเล็งแล้วนะครับ เป้าจะอยู่บริเวณไหนของง่ามนะครับ ของศูนย์หน้าหรือยังไงนะครับแล้วก็หาจุดเอานะครับ3อันนี้ก็เพิ่งเสร็จใหม่นะครับผมก็ยิงยังไม่ชินนะครับถ้าเป็นปืนของผมเองผมก็จะรู้นะครับเพราะยิงทุกวันนะครับ อันนี้เป็นปืนเพิ่งทำเสร็จใหม่นะครับก็เล็งตามศูนย์หน้าศูนย์หลังแค่นั้นนะครับ4ถ้าเราเอาไปใหม่ๆก็เราต้องซ้อมยิงนะครับซ้อมยิงบ่อยๆ เราก็จะรู้นะครับ สูงต่ำยังไงแบบไหนเล็งยังไงนะครับ มาดูนัดที่5กันอีกนัดนะครับ ไปดูกันนะครับ5นัด ผลเป็นยังไงนะครับ แล้วผมก็จะเทสทุกลำนะครับก่อนจะส่งก็จะเทสทุกลำเพื่อความชัวร์นะครับเพื่อความชัวร์เพื่อความแน่นอนนะครับ นี่ครับ5นัดนะครับ1 2 3 4 5อยู่ในเป้าหมายหมดเลยนะครับอยู่ในเป้าหมายหมดเลยถือว่าโอเคนะครับ ก็โอเคนะครับเทสหมดทั้ง3ลำนะครับก็ตรงดีหมดทุก3ลำนะครับดูลูกกระสุนเข้าเป้าหมายนะครับไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับกาญจนบุรีชัยนาทนราธิวาสนะครับไม่ได้แตกต่างกันเลยอยู่ในเป้าหมายหมดเลยนะครับ ทั้ง3จังหวัดนะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะส่งให้เรียบร้อยนะครับทั้ง3ลำนะครับ ที่ติดใบอุปกรณ์ก็มีลูกเหล็กไป50ลูกนะครับแล้วก็ยาง1คู่นะครับแค่นั้นนะครับ